บานอยู่
คือเราจะมาขายของเรียก
เราได้โทรศัพท์
กูเดินไม่ได้
ของ
ด้วยนะคะ
มั้ง
นี่อีกอย่างหนึ่ง
มาใจเย็นๆสิไม่ใช่
มึงไปที่
อืม
ไอ้นี่ไง
วางตรงนี้
อืม
ดู อี พีซี
ถ้าเราจะซื้อเราก็มาเลือก
ตรง อีพีซี อ่ะ
สวยไหม
ถ้าเราอยากได้รถเราก็เอาลง
มึงเปิดคลังนี่
อ่ะลง
โอ
เปิดคลังอ่ะ
้
เปิดทางกาป้า
หนูเป็นคนซื้อโอเคไหม
เออ
เรียวมี
หนูเป็นคนซื้อแล้วหนูแล้วหนูก็ไปสวยถ้าหนูอยากซื้อของหนูก็จะลากตะกร้ามาอย่างนี้แล้วหนูก็นั่นเป็นรถตรงนี้นั่น
ซียี่สิบเอ็ดวาย สวยไหมดูดิ
แล้ว
เฮ้ยมันก็ดีกว่าได้ที่ล้างขี้อย่างเดียวแหละอย่างน้อยมันก็ได้
เราก็
อุ้ย
โทรศัพท์เครื่องนึง
อุ้ย
เออได้โทรศัพท์ก็ให้เออเล่นไปเลยเออ
สั่นเฉย
รถ
ไม่มีโทรศัพท์พอดีเลย
มา วน
ดีกว่าได้แต่ได้แต่ที่ล้างขี้อะไรก็ไม่รู้
ถ้าเราจะเอามา เราก็เล่นที่นี่แล้วเราเล่น
เปิดคลังนี่
มันหนัก
เดี๋ยวศูนย์จุดหนึ่งไม่รับจริง
เดี๋ยว
รอให้แม่หน่อยได้ไหมลูก
เออเอาละ
อันนี้คือ
นี่
ทำไมมันมีเซฟฟ้าด้วยวะ
แม่จะไปซื้อของเล่นให้ไปไหม
แล้วมันใส่เซฟอะไรอยู่วะ
ไปซื้อของเล่นไหมแม่ไม่
เออมันก็สวย
คืออะไร
รู้
นะลูก
อ่ะ
เลยลูก
นี่ไงไปให้เอยเล่นได้เนี่ย
แม่
เนาะเนี่ย
มันหอมลูก
อันนี้
มันก็ใหญ่อยู่นะโย
อันนี้ลูกแม่อันนี้ลูกเอ๊ไป
ดู เป็นไงดูดีไหม
ไปซื้อของเล่นกันนะ
ไม่
อืม
ตัง
ได้อะไรเลยดีกว่าได้เด็ดที่ล้างตูด
เอาแม่ไปอยู่
หอม
เอ้ย
ตรงนู้นเลย
สดชื่น
ที่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไปดูว่าใช่แม่จะพาหนูไปเรียก
ล้างลำไส้อ่ะ
เนี่ย ปิดไปมึงเล่นก็ปิดไป
เอาเอามาอย่างเดียวใช่ไหม เอาเอาไปคู่กัน
อันนี้ก็เป็นเป็นอะไร ครีมจากเกาหลี
เอามาเอานี้ได้เหรอ
ยี่ห้ออะไรวะ
ไปกดเข้าที่เลยดิ
เท่าไหร่ สิบบาท เอาอันนี้ด้วยไหมไม่
กดแล้วไม่หมดแล้ว
เอาอันนั้นตะกร้าเจ๋งลูก อันนี้มันติดเค้กมาเดี๋ยวแม่เข็นเข็นไม่ไหว
เอออันนี้กดเข้า
เอาไหนหมดนี่มีช้างนี่นี่เอาไหนก็อยากกำรถให้อ่ะ
เข้าวอลไป ดูที่ตัว
นี่เดี๋ยวแม่ใส่ให้หนูเอง
ช่องสุดท้าย
สายแม่เลยลูก
น้อง น้องอยากกำรถอ่ะ
ดีงาม
อ่
เอาไหน
เออ
อยากกำ
ากาฟ้า
กูว่า
ง่ายสุดเซิร์ชมันอยู่ช่องไหนวะเนี่ยช่องไหนก็ไม่รู้
ได้ครีมใช้ยันปีหน้า
เวอร์อะพิมพ์ถึงการเวอร์อะ
เล่นอย่างนี้
ดับเบิล โอ
เราจะสวย
อยู่ตรง เอา
เออ
แก้รถอ่ะ
ไม่สวยให้มันรู้ไป
ได้รถอะไร
อันนั้นใบเดียว
ใช่ไหมเอง
อยากทำรถให้
อันนี้เป็นกระเป๋าก็จะส่งไปเออ
ไม่สวยให้มันรู้ไปลูก
อยากทำรถให้ ไอ้ไอ้
ครีมเพียบ
ไหน
ไอ้
เลย
จะให้นี่กูอ่ะ
มันของขวดเองนะน่ะ
มึงไปอยู่แนวหนึ่งไหม ไปอยู่
อ้าวแล้ว
หอ
แนวหนึ่ง
เราซื้อตัวนี้ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มมากเลยนะแม่อยากอยากทำรถ
เอา
อืม
ฮะ
ค้างมาดิ
เดี๋ยวพี่ขี่เลยมา
ตัวต้องไปอยู่แนวหนึ่งนะมึงถึงจะใช้ใบนั้นได้
นี่ก็ครีมเต็มเลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้นะ
ครีมอะไรเนี่ย
อ่ะได้จ้ะเดี๋ยวแม่เข็น
ปั๊มเหรอ
ได้ของแบรนด์เนมไหม อะไร
ไม่ได้
มาอยู่ตรงนี้ เอาอันนี้เหรอใช่
ต้องไปซื้อเองลูก
แม่มาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยถ้ามันเลี้ยงไอดีมันเลี้ยงเสือมันไอดีไหม
แม่ต้องอยู่ตรงนี้
กูเห็นเสือแวบ
ไม่เอา
อยู่แนวหนึ่งป่ะ
แม่จะเป็นแม่
ๆเดี๋ยว
ไม่ต้องย้ายเดี๋ยวกู
กระเป๋าชาแนลอ่ะเอาลูก
ไปหา
เอา
เดี๋ยว
อันนี้คือ
อันนี้
เดี๋ยว
กูต้องเอาไว้
เลย
เราถูกหวยกันนะ
นะใช่ไหมไอเวิร์เวิร์ใช่ไหม
เอาอันนี้กลับบ้านไหมไม่เอาหรอกแม่มาดูตรงนี้
เออ ปั๊ม
อ่ะมาแล้วเวิร์กูมาแล้ว
อ่ะ
เออ
ส่วนตัวแล้วก็คิด
กูบอก
อะไร
ว่า
ยังไง
คุ้มอยู่นะคะ
กูก็จำชื่อหมดไม่ได้
อยากให้แม่มาดู